โยกย้ายได้นิดหน่อยนะครับเพลงนี้ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ อยากให้เธออยู่เคียงข้างฉันอย่างนี้ทุกคืนวันอย่างนี้ตลอดไป บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้กระซิบข้างข้างหูให้หวานแทบขาดใจ ให้บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์รวมสร้างฝัน กับฉัน โอ้ อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลให้อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ โอ้ เก็บใจดวงน้อยดวงนี้ของฉันไว้ ให้ลึกสุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน อาจจะไม่มีคุณค่าเลิศเลอแต่ฉันจะให้เธอ คนเดียวเท่านั้น แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์รวมสานฝัน กับฉัน โอ้ อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลให้อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ โอ้ ฉันรักเธอ โอ้ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
น้ำแข็ง v6 ครับ เชิญคุณแมวครับ
สวัสดีครับ
ครับ น้องน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวพี่จะติติก่อนแล้วกันนะครับว่าเท่าที่ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยคือ อยากให้อยู่กับเพลงมากกว่านี้นะครับหมายความว่า เวลาเราร้องเพลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆข้างเราเนี่ยเรา อย่าไปเล่นกับมันมากหมายถึงมันไม่ใช่คนนะหมายถึงว่ากล้องก็ดีหรืออะไรที่มันเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยอยากจะให้เราอยู่กับเพลงให้มากๆอย่างเช่นว่าอารมณ์ของเพลงการเอื้อนการใช้เสียง การอ้อนหมายความว่าเราเพิ่มจริตในการร้องเพลงให้มากกว่านี้เท่าที่พี่ฟังดูพี่รู้สึกว่า ขาดเสน่ห์ในการร้อง นะครับมันมีความเพี้ยนอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องเล่นกีตาร์ด้วยหรือว่า เราเราไปสนใจอย่างอื่นมากเกินไปพอเข้าใจนะครับ อย่างหนึ่งพี่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะร้องให้ได้ดีเท่ากับต้นฉบับได้หรือ อะไรทำนองนี้เราต้องสร้างความเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา ต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง คืออาจจะร้องเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยไม่มีใครว่าอะไรพอเป็นอย่างนี้มันเกิดการเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบกับต้นฉบับแล้วพอเราทำได้ไม่ดีเท่าเขาเนี่ย มันก็จะไม่ดีนะครับพยายามหาตัวเองให้เจอ สร้างสไตล์ตัวเองให้เจอแล้วก็ลดความสนใจต่อสิ่งรอบข้างลงแล้วมาอยู่กับเพลงให้มากขึ้นแล้วเราจะเพี้ยนน้อยลงครับ
ขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับน้ำแข็งครับ เอ่อคือพี่เข้าใจว่าการที่น้ำแข็งเป็นคนอย่างเงี้ยมันเป็น คือเป็นเอามาช่วยช่วยกลบในเรื่องของการใช้เสียง นะครับส่วนหนึ่งคือบางครั้งเราอาจจะเคยชินเกินเกินไปพี่รู้สึกว่าบางครั้งเราจะเคยตัวหรือเปล่าว่าโอเคเราใช้ได้ผลกับการที่เราใช้สายตาอย่างนี้แต่ว่าพอพูดจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำเพลงเนี่ย มันจะต้องได้ยินเสียงอย่างเดียวออกทางวิทยุไม่เห็นตาไม่เห็นตาที่มีเสน่ห์ไม่เห็นรอยยิ้มแบบนี้เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เราส่งสารออกทางเสียงนะครับก็คือว่าเราจะใช้เทคนิคยังไง จริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีลูกคอหรือว่าลูกเอื้อน เจ็ดแปด ชั้นเพียงแต่ว่าน้ำแข็งเวลาพูดดีๆเวลาบอกรักสาวเนี่ย บอกยังไง ใช้ความนุ่มแค่ไหน ใช้คำไหนหยอดตรงไหน ตรงนั้นแหละนั่นคือ dynamic ที่จะมาเข้ามาอยู่ในเพลง แล้วมันจะทำให้เพลงนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากเยอะๆเลย เพราะว่ายังเพี้ยนเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ยังไม่ค่อยประทับใจในเรื่องการร้องเท่าไหร่นะครับ โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณปังครับ
สวัสดีครับน้องน้ำแข็งปังนะครับ <laughs> ชอบอะคูสติกนะครับ น้ำแข็งเป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักและก็เท่ถูกใจหลายๆคนนะ แต่วันนี้สิ่งที่ร้องออกมาเนี่ยนะครับโน้ตในช่วงที่เป็นโน้ตต่ำเนี่ยต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้นะครับน้ำแข็งเป็นคนที่มีเนื้อเสียงบาง เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยนะครับ นอกจากบางแล้วยังเล็กแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยพี่หมายถึงเนื้อเสียงนะครับอย่าไปนึกถึงเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นทางที่ดีเราจะฝึกให้เป็นนักร้องที่ดีได้ต้องร้องให้คมให้ชัดนะครับตัวอย่างที่ดีเนี่ยดูได้จากพี่แมวข้างๆพี่เนี่ยพี่แมวข้างๆพี่หมาเนี่ยครับดูได้เป็นเป็นคนที่มีเนื้อเสียงใกล้ๆกับน้ำแข็งดูตัวอย่างแมวได้เลยโชคดีน้อง
ขอบคุณครับ
เชียร์น้ำแข็งโหวต วี หก ครับ